วันที่สามสิบ เมษา ปีสองห้าหกห้า โอ้โหร้อนมาก เนี่ยพัดลมสามตัว พัดลมเก่า อันนี้พัดลมใหม่ อีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัว อันนี้ก็พัดลมใหม่ สี่ห้าตัวเนี่ยห้องเล็กๆเนี่ยต้องมีพัดลมห้าตัวไม่งั้นเอาไม่อยู่เลย ส่วนพัดลมใหม่ๆสองตัวนี่เพิ่งซื้อมา มาเปิดกลางคืน มาเปิดกลางคืน เปิดตั้งแต่สี่ทุ่มยันสว่างเลย แต่ไม่เป่าตัวนะเป่าข้างๆ เดี๋ยวไม่สบาย นี่พัดลมใหม่ต้องกลางคืนเรานอนต้องชัวร์หน่อย ส่วนพัดลมสามตัวนี้เก่าแล้ว สองปีกว่าแล้วแต่ละคันแต่ละเครื่องสามปีแล้วมั้ง นะ เนี่ยตอนนี้ท่านนั่งตรงนี้เนี่ยจะมีพัดลมเนี่ยไม่ต่ำกว่าเนี่ยสี่ตัว ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะ โอเค เออเป็นไอเดีย นะ แต่ถ้าหน้าเลยเลยเลย มันมันจะร้อนไทยมันจะร้อนมีนาเมษาพฤษภาเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ใช้แค่ตัวเดียวก็พอแล้ว แต่เดือนนี้ต้องยกให้มันเลยนะห้องเนี้ยห้าตัวครับ จบครับ